ชุดเครื่องมือสำหรับช่าง network ชุดเข้าหัว lan สำหรับช่าง แบบคีมทะลุ อาร์ เจ สี่สิบห้า และ อาร์ เจ สิบเอ็ด ชุดเครื่องมือเข้าหัว lan ครบเซตพร้อมใช้งาน มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ไปดูค่ะ อุปกรณ์ในกระเป๋าประกอบไปด้วย คีมย้ำหัว lan และหัวโทรศัพท์แบบทะลุ ไขควง สอง ชิ้น มีทั้งปากแบนและปากแฉก อุปกรณ์เข้าหัว lan ตัวเมีย คีมปอกสาย lan สาย อาร์ จี หก สาย อาร์ จี ห้าเก้า ใบมีดปรับได้ เครื่อง test สัญญาณสาย lan สายโทรศัพท์ หัว lan สิบ ชิ้น พร้อมกล่อง และคีมปอก และตัดสาย ใช้ได้ทั้งสายแบนและสายกลม หนึ่ง คีมย้ำหัว lan รุ่นพิเศษแบบทะลุ คีมสามารถใช้ย้ำหัว lan รุ่นธรรมดาและรุ่นพิเศษแบบหัวทะลุได้นะคะ มีใบมีดสำหรับปอกสายและตัดสายในตัว มีตัวล็อกขาสามารถพกพาได้สะดวก ผลิตจากเหล็กกล้า แข็งแรงทนทาน ด้ามจับหุ้มพลาสติกสวยงามกระชับมือ มาดูวิธีการใช้งาน คีมเข้าหัว lan รุ่นพิเศษแบบทะลุกันนะคะ สาย lan โดยใช้ช่องปอกสาย lan ของคีมตามรูป ปอกเปลือกนอกของสาย lan ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตร จากนั้นทำการจัดเรียงสาย lan ใช้คีมตัดปลายสายทองแดงให้เรียบเสมอกัน โดยให้เหลือความยาวประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จากนั้นใช้คีมย้ำหัว lan แบบทะลุ ย้ำหัว lan ซึ่งใช้ได้กับรุ่นธรรมดาและหัว lan แบบรุ่นทะลุ สอง ไขควง สอง ชิ้น ไขควงปากแบน กับไขควงปากแฉก ผลิตจากเหล็กคุณภาพ แข็งแรงทนทาน ใช้สำหรับขันสกรูให้แน่น หรือคลายสกรูออก มาพร้อมปลายไขควงแม่เหล็ก ด้ามจับหุ้มด้วยยาง จับสบายมือ เหมาะสำหรับงานช่างทั่วไป ปลายหัวแม่เหล็กสามารถดูด จับตะปู หรือโลหะได้ ท้ายด้ามสามารถตอกได้ ความยาวรวมด้ามจับถึง หกจุดห้า นิ้ว สาม คีมเข้าเต้ารับตัวเมีย อาร์ เจ สี่สิบห้า อาร์ เจ สิบเอ็ด หัวโทรศัพท์ หัว lan ตัวเมีย คีมตัวนี้เป็นเครื่องมือเจาะสำหรับใส่สายลงในซ็อกเก็ต แผง patch หรือเต้ารับตัวเมีย มีใบมีดแทรกและตัดสายได้อย่างแม่นยำ อุปกรณ์เข้าหัว lan ตัวเมีย เข้าสาย patch panel ช่วยอำนวยความสะดวกในการเข้าสายหรือกดสาย พร้อมตัดสายส่วนเกินทิ้ง ทำให้งานเข้าสาย lan ตัวเมียง่ายและรวดเร็วขึ้น วิธีการใช้งาน คีมเข้าหัวเต้ารับตัวเมีย สามารถใช้งานกับ patch panel หรือเต้ารับตัวเมียได้ เราจะใช้ในการเข้าสาย โดยการกดพร้อมกับตัดสายส่วนเกินทิ้ง สี่ คีมปอกและตัดสายไฟหรือสาย lan มีสองหัวสำหรับปอกและตัดสายได้ คีมมีขนาดความยาวประมาณ สี่ นิ้ว มีความหนาประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร เป็นคีมปอกสายไฟอเนกประสงค์ สามารถใช้ปอกได้ทั้งสายแบนและสายกลม สามารถใช้ได้ทั้งกับสาย lan และสายโทรศัพท์ วิธีการใช้งาน คีมปอกและตัดสาย lan คีมสามารถใช้ตัดได้ทั้งสายกลมและสายแบน มีจุดปรับความลึกของใบมีดปอกสายแบบสกรู สามารถใช้ปรับเปลี่ยนตามขนาดสายต่างๆได้ ห้า คีมปอกสาย coaxial สาย coaxial อาร์ จี หก อาร์ จี หกสอง อาร์ จี ห้าเก้า อาร์ จี ห้าแปด ใช้สำหรับการตัดลอกสาย coaxial สาย อาร์ จี หก อาร์ จี ห้าแปด อาร์ จี ห้าเก้า อาร์ จี หกสอง หรือใช้สำหรับการตัดลอกเปลือกหุ้มชั้นนอก ตัวครอบ และฉนวนได้ภายในขั้นตอนเดียว มีใบมีดสองใบ หนึ่งใบสำหรับการปอก และอีกหนึ่งใบสำหรับการตัด ใบมีดสามารถปรับระยะการปอกได้ เป็น สี่ มิล หก มิล แปด มิล หรือ สิบสอง มิล มาพร้อมกับประแจหกเหลี่ยม สามารถใช้ปรับระดับใบมีดได้ แป้นปรับเปลี่ยนได้สำหรับสายขนาดต่างๆ หก คือ อาร์ จี หก แปด คือ อาร์ จี ห้าแปด เก้า คือ อาร์ จี ห้าเก้า ดี คือ อาร์ จี หนึ่งเจ็ดสี่ วิธีการใช้งานคีมปอกสาย อาร์ จี ห้าหก อาร์ จี ห้าแปด อาร์ จี ห้าเก้า แบบสองใบมีด ปรับแป้นคีมปอกสายตามขนาดสายที่ต้องการ คีมปอกจะทำการลอกเปลือกหุ้มชั้นนอก ตัวครอบ และฉนวนได้ภายในขั้นตอนเดียว หก เครื่อง test สาย lan สายโทรศัพท์ มีปุ่มปรับในการ test สาย สามารถ test สาย lan และสายโทรศัพท์ได้ เช็คได้ทั้งหมด แปด เส้น หากเส้นไหนเข้าผิด หรือสลับที่ ไฟแสดงจะไม่ติด ใช้ถ่าน เก้า วี หนึ่ง ก้อน ใช้สำหรับ test สาย lan และสายโทรศัพท์ค่ะ วิธีการใช้งานเครื่อง test สาย lan สายโทรศัพท์ เปิดเครื่องที่สวิตช์ควบคุม Off คือปุ่มปิด On คือทดสอบด่วน S คือทดสอบช้า ทำการ test สาย lan เช็คได้ แปด เส้น หากเส้นไหนเข้าผิด หรือขึ้นสลับที่ จะแสดงไฟไม่ติด เจ็ด หัว lan สิบ ชิ้น พร้อมกระปุก หัว lan ผลิตจากพลาสติกคุณภาพสูงไม่แตกหักง่าย เชื่อมต่อกับพอร์ต lan อาร์ เจ สี่สิบห้า ได้แน่นสนิท ใช้ในการติดตั้งง่าย เหมาะสำหรับการเข้าหัวสาย lan มาตรฐานทั่วไป รองรับการเชื่อมต่อมาตรฐาน ใช้สำหรับการประกอบเข้ากับสาย lan เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครือข่าย วิธีการใช้งานหัว lan อาร์ เจ สี่สิบห้า ใช้ในการเข้าหัวสาย lan ตามมาตรฐานทั่วไป ใช้คีมย้ำหัว lan ในการล็อกหัว lan ให้แน่นกับสาย lan แปด มีดปอกสายขนาดพกพา ตัดสาย cable ใช้ปอกได้ทั้งสายไฟและสาย lan สายโทรศัพท์ มีดปอกสายสีเหลืองขนาดเล็ก แบบพกพา ใช้งานง่าย ใส่สาย cable ลงในช่องและปรับขนาดให้เหมาะสม เริ่มการหมุนควง ปอกสายรอบๆสาย cable ใช้ปอกได้ทั้งสายไฟ สาย lan สายโทรศัพท์ แบบพกพาสะดวก วิธีการใช้งานมีดปอกสายขนาดพกพา เริ่มการหมุนควงรอบๆสาย cable สุดท้ายให้คลายมีดออก ลอกดึงแจ็คเก็ตของสาย cable ออก เก้า กระเป๋าใส่อุปกรณ์อย่างดี มีช่องและตัวรัดอุปกรณ์ครบทุกตัว ภายในกระเป๋ามีความแข็งแรงทนทาน มีความสวยงาม หยิบจับเครื่องมือได้อย่างสะดวก ซิปรูดทำจากวัสดุที่ทนทาน ทำให้สามารถใช้งานได้นาน สนใจสามารถกดสั่งซื้อกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆต่อไปค่ะ